อ่ะสวัสดีครับร้าน B_racing นะครับ อยู่นนทบุรีซอยเรวดี63ครับ ก็บอกกันตามเคย จนแฟนคลับบอกว่ากูท่องชื่อซอยมึงได้แล้วอะไรประมาณเนี้ย ก็ZX ครับ ZX คันนี้ ตัวรถลูกค้าเก็บมาเองเก็บมาเรียบร้อยเลยเก็บมาสวยเลยแล้วบางทีก็จัดทรงมาแล้วอ่ะฮะ แล้วก็มาให้เราทำเครื่องให้ครับก็ เคยโพสต์ไปใน Facebook บ้างแล้วว่ามีอะไรบ้างอะไรบ้างก็คันนี้คือ up step เป็นลูก44เลยคือของเดิมเขามาเป็นเดิมครับเป็นลูกเดิม ลูกเดิมแล้วใส่คาบูแดดมาใส่คอลิดที่ไม่ถูกต้องมาอะไรเงี้ยครับมันก็สตาร์ทติดยากครับผิดปกติผิดเพี้ยนหมดเร่งไม่ดีเร่งอะไรอย่างเงี้ยครับ คันนี้ก็เลย เปลี่ยนเป็น ชุด kit ลูก44ครับ แล้วก็ ชุดข้างเนี่ยมีชามสายพานนะแล้วก็เฟืองท้ายคือคลัตช์ยังเป็นเดิมอยู่ถ้าคลัตช์ไม่เดิมอ่ะแม่งยกล้อแน่นอน ไม่สิพูดอย่างนี้ไม่ได้เดี๋ยวหาว่านั่นไปก็ถ้าคลัตช์ไม่เดิมเนี่ยถือว่าวิ่งดีครับถือว่า ออกตัวได้ดีกว่านี้นี่ยังถือว่าออกตัวไม่ดึงดันเท่าไหร่แต่กลางท้ายเดินมากอะไรประมาณนี้ครับ โช้คลูกค้าใส่มาก็ดูโอเคนะแต่ดูเหมือนจะยาวไปนิดนึง ยาวไปนิดนึงเพราะอะไรคือท่อyasuniเนี่ย ท่อyasuniของบางของ ท่อyasuniของบางซุปเนี่ยคือ ถ้าใครที่อยากใส่เนี่ยคือเขาต้องแลกกันครับเขาต้องตัดขาตั้งคู่ออก เห็นไหม เนี่ยครับ พอตัดขาตั้งคู่แล้วเนี่ย ส่วนมากอาจจะยันโครงเลยเนี่ยคืออย่างเงี้ยอนาคตที่ท่อบุบแน่นอน เห็นไหม อย่างเงี้ยนี่คือระยะโช้คนี้โช้คเนี่ย ถ้าเกิดสั้นกว่านี้สักเซนหนึ่ง ตัวตูดก็จะลอยขึ้นมาท่อก็จะต่ำลงมาครับคือจะไม่โดนโครงคือต้องหาโช้คที่ต่ำกว่านี้อีกนิดนึงนะ อะไรประมาณนั้นครับถ้าเกิดจะชอบกันนะอะไรเงี้ยส่วนตัดขาตั้งคู่เนี่ยก็เป็นธรรมดาครับตั้งขาตั้งคู่ไม่ได้ฮะแล้วก็มีเหลือขาตั้งเดี่ยวแล้วถ้าเกิดรถถ้าเกิดจะโหลดลงมาก็ ต้องเซ็ตขาตั้งเดี่ยวด้วยนะเดี๋ยวจะล้มอีกอะไรอีกอะไรอย่างเงี้ยครับ คันนี้ก็คือปกติแล้วเนี่ยรถที่ใส่ท่อyasuniที่ตั้งขาตั้งคู่ได้จะใส่ แท่นยืดครับแท่นยืด นิ้วครึ่งนิ้วหนึ่งอะไรประมาณนี้แต่ส่วนตัวแล้วผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับแท่นยืดมันดู มันยาวๆไปหน่อยนะปกติแค่นี้มันก็ยาวอยู่แล้วแต่คราวนี้บางคนใส่ก็สะดวกเลยครับเพราะว่าใส่แท่นยืดปั๊บเนี่ย เครื่องยนต์ถอยออกมาพอสมควร พอถอยมาปั๊บเนี่ย U-box เนี่ยก็จะไม่ทับคาบูแล้วไม่ต้องตัดไม่ต้องเจาะช่องให้คาบูขึ้นไปโดนอะไรพวกนี้ แล้วก็ service ง่ายหัวเทียนสายทุกอย่างถอยออกมา1นิ้วนิ้วครึ่งเนี่ยคือแทบจะไม่โดนอะไรเลยคือแจ๋วแต่พวกนี้ว่า <laughs> ก็แล้วแต่คนชอบว่าชอบทรงยืดไหมหรืออะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนตอนแรกเนี่ยเป็นลูก44คาบูเนี่ยติดเครื่องได้พอบิดปั๊บก็พอใช้ได้พอลงพื้นขี่วิ่งไม่ได้เลยสะดุดตลอดทางออกตัวปั๊บเนี่ยไม่เกิน ไม่เกิน30อะ ตลอดทางเลยครับ ก็เลยพอ เปลี่ยนกล่องไฟแต่งของที่ร้านไปให้ก็วิ่งได้ดีขึ้นเลยเห็นชัดเจน คืออย่างเงี้ยสลับเลยก็ได้สลับให้หมายความว่าเดี๋ยวลูกค้ามาสลับถ้าเกิดลูกค้าไม่เชื่อก็สลับให้ลูกค้าดูเลยได้เลย <laughs> ว่ามันแตกต่างจริงคือต้องซื้ออะพูดง่ายๆอะ ไม่ต้องซื้อยี่ห้อนี้ซื้อยี่ห้อไหนก็ได้แต่ต้องใส่กล่องแต่ง ถ้าไม่ใส่กล่องแต่งคืออยู่ไม่ได้ครับ รถมีลงมีลูกรถมีรอบขึ้นมากำลังรถขึ้นมาไฟเดิมไม่พอแล้วครับ ไฟเดิมเอาไว้ติดเครื่องอย่างเดียว ฮะก็กล่องที่ร้านขายเป็นกล่อง CDI Pattern อันนี้ครับกล่องสีส้มอันนี้ครับ ฮะ เป็นปลั๊กคู่นะปลั๊กคู่ก็ ไม่ตรงกับของดีของ ZX แต่ว่าผมแนะนำได้ว่าใส่ยังไงครับส่วนใครที่เป็นรถปลั๊กเดียวจะใส่กล่องนี้ผมก็มีปลั๊กแปลงขายให้ครับนะฮะกล่องอันนี้1,500 บาทครับปลั๊กแปลงก็อีก100ฮะ ก็ไปลองใช้กันดูผมว่ามันเป็นกล่องที่ถูกที่สุดในรถป๊อปและกล่องแต่งอ่ะไปลองหากันดูแล้วกัน ถ้าไปหาซื้อกล่องแต่งที่มันเป็น1,000ได้ก็ซื้อมาใส่ครับอะไรก็ได้ เพราะว่ากล่องถ้าเกิดเป็นกล่องเดโทน่ากล่องอะไรพวกนี้เนี่ยจะขึ้นที่ 3,000 หมดเลย กล่องแต่งรถป๊อป ZX แพงครับ ใบนี้ 1,500 ถือว่าสมราคาอยู่ครับไม่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวฟังเสียงกันหน่อยละกันขอโทษที่โม้นานมาหน่อยนี่สต็อปเบรกขวายังไม่ได้ต่อนะครับ เดี๋ยวผมต้องสตาร์ทข้างซ้ายเดี๋ยวสักครู่นะครับ สตาร์ททีเดียวติด เป็นปกติก็พยายามไล่ให้มันสตาร์ทง่ายครับ จะได้ขายของได้ง่ายๆด้วยแล้วก็ลูกค้าได้สะดวกใช้อะไรอย่างนี้ เบิ้ลได้ไม่แรงมากนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกคือท่อโดนกับโครงอยู่มันจะคาง ต้องขึ้นไปนั่งถึงจะได้ระดับมัน กลัว ก็มี ท่อyasuniบางจ๋าครับผมก็ ขึ้นชื่อเรื่องท่ออยู่แล้วครับบางซุปคือท่อดีท่อดี แต่ก็รอนิดนึงนะ แต่เขาท่อแรกอะขาตั้งคู่ตั้งขาตั้งเดี่ยว อันนี้เป็นคาบูได้นะครับยังไม่ค่อยถูกใจผมแต่ก็วิ่งได้ครับ อยากให้ใส่คาบูเคเหลี่ยมมากกว่าเคเหลี่ยมจะไล่ง่ายกว่าแต่ได้ก็ไล่ได้เหมือนกัน ไม่ได้บอกว่าไล่ไม่ได้เลย ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยว ลืมบอกไปว่าคันนี้ก็ไป test มาแล้วเมื่อคืนก็หลายรอบอยู่ครับก็ วิ่งในระดับ1กิโลได้ครับแช่ตลอด1กิโลเลยก็ GPS มันไม่ขึ้นนะไอตอนก่อนหน้านี้ที่วิ่งไม่ถึง1กิโลอ่ะ GPS มันขึ้นอยู่99ครับ90 99 GPS ลูก44ไม่มีชักวิ่งแล้วครับวิ่งแล้วครับ <laughs> คือจะบอกว่าโอ๊ยไม่ถึง100ก็เอาไปลองขี่กันดูครับก็คือ คิดว่าโอเคอยู่นะแล้วก็กับรถที่ไม่มีชุดข้างด้วยมีแค่ชามเองชามสายพานทุนท้าย ไม่ได้มีชุด torque หลัง torque อะไรที่ให้มันจับได้เต็มแรงม้ากว่านี้อะไรเงี้ยครับไม่เนี่ยเห็นไหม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 เกลือบเกลือบ ไอ้นี่ขาตั้งมันไม่ดีอ่ะขาตั้งมันไม่มีครับเขาตัดโครงไปหมดแล้ว ตัดโครงไปจนไม่มีไอ้นี่แหละระยะล็อกไอ้ระยะตั้งขาตั้งคู่ครับเอาประมาณนี้แล้วกันนะครับก็คันนี้เจ้าของรถรับรถได้ครับที่เปิดฝาไว้เพราะอยากให้ดูกล่องครับแล้วเดี๋ยวจะแกะอันนี้ออกครับแล้วใส่ตรงนี้แทนไปนะฮะ เท่านี้แหละครับก็ รับรถได้ครับเสร็จแล้วครับลูกค้าจากพระราม 5นะคันนี้ไม่ไกลไม่ไกลอยู่ใกล้ๆกันสีสวยดีครับผมโอเคครับขอบคุณที่รับชมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณครับ